อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องมุสลิมทุกท่านครับ คณะกรรมการมัสยิดอัลเอี๊ยะห์ซานบ้านยาง ได้มีกำหนดการจัดงานเมาลิดนบี ในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2567 วัตถุประสงค์ของงานก็คือ เพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของท่านนบี 2 เพื่อให้พี่น้องมุสลิมทั่วจังหวัดภาคเหนือได้มาพบปะกัน 3 เพื่อหารายได้เพื่อทำนุบำรุงมัสยิด และบำรุงการศึกษาของนักเรียน ซึ่งอยู่ประจำประมาณ 65 คน ในวันนี้ที่ 24 พฤศจิกายน ในมีกิจกรรมของนักเรียน คืออัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ในมัสยิดจะมีงานศอลาวาตนบี และบรรยายศาสนธรรมโดยอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิ และในงานนี้เรามีการจำหน่าย box set เพื่อหารายได้ทำนุบำรุงการศึกษาของนักเรียน โดยจัดทำอาหารจีนยูนนาน ขนานแท้ดั้งเดิม อาหาร 4 อย่าง คือ 1. เนื้อตุ๋น 2. เนื้ออบสมุนไพร 3. เนื้อผัดผักกาดดอง และ 4. ซุปซูยี บริการจัดส่งทั่วประเทศฟรีในราคาเพียงบล็อกละ 1,200 บาท สามารถสแกนและจัดสั่งซื้อได้ตาม QR Code ที่อยู่ด้านหน้า ขอให้ท่านได้รับบารักัตและขออัลเลาะห์ตอบแทนคุณงามความดีของท่าน อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์